โรงเรียนโชคชัยพรหมบุตรบริหาร โดยการนำของนายเกียรติพงษ์ ลันวงศา ผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยนางสาวณัฐประภัสสร บ่อเพชร รองผู้อำนวยการโรงเรียน ได้ดำเนินตามมาตรการการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 โดยยึดหลัก 5 พร้อม ดังนี้ พร้อมที่ 1 อาคารเรียนพร้อม มีการจัดทำความสะอาดห้องเรียน ห้องสุขา ล้างทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน ตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงของประตูโรงเรียน สำรวจซ่อมบำรุงระบบแจ้งเตือนต่างๆ มีป้ายจราจร จัดบริเวณจอดรถให้มีความปลอดภัยต่อนักเรียน และมีเจ้าหน้าที่ตำรวจดูแลการข้ามถนนอย่างปลอดภัย โรงอาหารถูกสุขลักษณะ มีการจัดรายการอาหารกลางวันที่มีคุณค่าครบถ้วนตามหลักโภชนาการ ห้องพยาบาล มีครูอนามัยผู้รับผิดชอบ และมีเวชภัณฑ์ยาที่เพียงพอต่อการปฐมพยาบาลเบื้องต้น พร้อมที่ 2 นักเรียนพร้อม ได้รับการสนับสนุนอุปกรณ์การเรียน เครื่องแบบนักเรียน และหนังสือเรียน พร้อมที่ 3 ครูพร้อม ครูมีการจัดทำแผนการสอนที่สอดคล้องกับหลักสูตร มีการจัดทำตารางสอนที่พร้อมต่อการจัดการเรียนการสอน และครูได้จัดทำแบบข้อตกลงในการพัฒนางาน เพื่อพัฒนาการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง พร้อมที่ 4 ผู้บริหารพร้อม มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อเสนอการอนุมัติแผนการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ 2567 ประชุมคณะกรรมการบริหารโรงเรียน และประชุมคณะครู พร้อมที่ 5 ผู้ปกครองเครือข่ายพร้อม มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา และชุมชนผู้มีส่วนร่วม โดยได้รับการสนับสนุนจากเทศบาลตำบลโชคชัย สนับสนุนรถฉีดน้ำแรงดันสูงล้างทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน มีการฉีดพ่นหมอกควันกำจัดยุงลาย โรงเรียนโชคชัยพรหมบุตรบริหาร ขอขอบพระคุณผู้ปกครองทุกท่านที่ไว้ใจส่งบุตรหลานของท่านเข้ามาเรียนกับโรงเรียนของเรา โรงเรียนเราพร้อมที่จะเป็นบ้านหลังที่สอง พร้อมที่จะสอนให้นักเรียนเป็นคนดี เป็นคนเก่ง และสามารถเรียนรู้ได้อย่างมีความสุข